เราจะหาจุดที่ได้เปรียบในตลาดหุ้นยังไง ขอต้อนรับเข้าสู่ Bualuang Wealthcast Podcast สำหรับนักลงทุนเช่นคุณ ผมภาวิกิมปทุม
แล้วผมปิ๊กเสริมศักดิ์ครับ คุณแพท
ครับ
เฮ้ยในการลงทุนในหุ้นเนี่ยมันมีจุดแข็งจุดได้เปรียบอะไรยังไงในตลาดด้วยเหรอที่คุณว่าเนี่ย
มันไม่เท่าเทียมคุณปิ๊ก
เฮ้ย
โอ้โห ฟังแล้วแบบโหดร้ายนะ
มีแบ่งชนชั้นในตลาดหุ้นด้วยเหรอ
เอาก็เหมือนอ่ะอย่างเงี้ยตัวอย่างอ่ะคุณตีกอล์ฟเนี้ยมันมีแฮนดิแคปมีแต้มต่อ
เออ โอ้โอ้จริงจริงจริงคนเล่นเล่นแบบรุ่นเก่าก็แฮนดิแคปน้อยหน่อยอะไรเงี้ยใช่ไหมหรือโปรก็ไม่ต้องมีเลยอะไรเงี้ยนะ
เป็นโปรก็ไม่มีแฮนดิแคป
อ่า
มันมีแต้มต่อ แต่อย่างเงี้ยเราต้องพยายามหาว่าไอ้แต้มต่อเนี่ยมันคืออะไรคุณปิ๊ก
อ่า อืม
คือเราเข้าไปไม่ใช่เข้าไปซี้ซั้วไงแบบโอ้ทุกคนเท่าเทียมกันมันไม่มีอะไรเท่าเทียมกัน
อ่า เออเป็นไปได้
เราต้องดูว่าเราอ่ะ ควรจะอยู่ตรงไหนของแต้มต่อ
อืม
ถ้าเราเข้าใจนะผมว่าคุณสามารถอยู่ในตลาดด้วยความเข้าใจมากขึ้นและสามารถหาเงินได้ดีขึ้น
อ่ะนั้นต้องมาดูกันว่าในตลาดหุ้นเนี่ยเราจะมีแต้มต่ออะไรยังไงกันได้บ้างนะฮะ ข้อที่หนึ่งกรณีที่เงินใหญ่ <laughs> ได้เปรียบ
โอ้โห
อันนี้ก็แน่นอนอยู่แล้วหมายทุนนิยม
ใช่คือ
ถูกไหม
หุ้นเนี่ยหลายคนถามอย่างนี้ว่าคุณปิ๊กหุ้นมันขึ้นเพราะอะไร
อ่า อ่าก็มีคนซื้อมากกว่าคนขาย
เออ แล้วถ้าเกิดเงินมันเยอะสมมติวันหนึ่งมี
เออ
offer มาราคาเท่านี้เท่านี้แล้วถ้าเกิดมีคนเงินใหญ่พอแล้วยอมซื้อทุกราคาที่ offer มา
อันนี้กวาดเนี่ย
กวาดหุ้นขึ้นไหม
อันนี้ผิดกฎเลยนะ <laughs> ทำบ่อยดิมึง
เอาไม่แต่ว่าประเด็นคือ
เออ
ถ้าคนเงินใหญ่มันได้เปรียบถูกปะ
เอาแน่นอนก็คือกวาดปุ๊บเนี่ยโอ้โหสองช่องสามช่องสี่ช่องหรือห้าช่องก็กระโดดขึ้นไปได้
เอ้ยผมเคยเจอรายใหญ่เขาบอกว่าผมเนี่ย
เหรอ เธอเขาว่าไง
ถ้าผมซื้อนะ
อืม
เป็นแนวรับเลย
โอ้โหเหรอ
เออ
แสดงว่า
ถ้าเขาขายนะ
เออ
กลายเป็นแนวต้านทันที
โอ้โหคนนี้หน้าหมันไส้มากเลย
แล้ว กูนึกในใจเว้ย
เออ
เชี่ยมึงปั่นหุ้นนี่หว่า
อ้าวเขาใช้อำนาจเงินให้เป็นประโยชน์ถูกไหมใช้เขาเรียกอะไรเงินที่ใหญ่กว่า
ใช่แต่อย่างเงี้ยผมว่าไอ้ข้อแรกเนี่ย
อืม ครับ
มันเป็นสิ่งที่คุณไม่สามารถที่จะไปสร้างแต้มต่อตรงนี้ไง
อืม
สมมติเรามาถึงเราไม่ได้มีเงินเยอะเป็นแบบโหร้อยล้านพันล้านเหมือนไอ้คนปั่นหุ้นใช่ป่ะ
อ่าอ่าอ่า
เราก็ไม่สามารถที่จะไปซื้อแล้วโหหุ้นมันจะขึ้น
นั่นน่ะสิเราจะไปซื้อยังไงให้เรากลายมาเป็นแนวรับที่ราคาเราเลยอย่างเงี้ยทำไม่ได้อืม
ทำไม่ได้ดังนั้นถามว่าไอ้แต้มต่อตรงเนี้ยเราก็ต้องเข้าใจว่าเฮ้ยตลาดเนี่ยโอเคมันมีจุดอย่างนี้จริงๆมันมีฉลาม
อืมอืมอืมอ่ะ
แต่สิ่งที่ผมว่าเราต้องมาทำความเข้าใจคือคุณเข้าใจฉลามไหม
อืม
คืออย่างสมมติพวกเราอ่ะเงินเราไม่ได้เยอะขนาดที่ไปซื้อแล้วโหหุ้นมันจะขึ้นถูกปะแต่เราสามารถดูกราฟได้คุณปิ๊ก
ครับ อืมใช้กราฟให้เป็นประโยชน์
เช่นสมมุติว่าราคาหุ้นมันลงมาแล้วมันหยุดลงเนี่ย แล้ว volume น้อยๆเนี่ยคุณปิ๊กพอจะเดาได้ไหมว่าอะไรเกิดขึ้น
ครับ เออ โอ้ก็เริ่มเหือดแห้งแล้วนี่วอลลุ่มไม่มีแล้วเนี่ยใช่ไหม
ก็แปลว่ามันไม่มีรายใหญ่ขาย
อ่า
ราคามาเลยนิ่งๆๆๆๆ
เออ
แต่คราวนี้ราคาฮวบพึกโห ceiling เลยแปลว่าอะไร
เอ้ยมีคนมากวาดมารายใหญ่เข้ามากวาดซิ อืม
แต่ประเด็นคืออย่างนี้
ยังไง
เราก็เห็นแล้วอ๋อรายใหญ่มันซื้อแล้ว
เห็นพฤติกรรมเนี่ย
อย่างนี้ถามว่าเราเนี่ยไม่สามารถเป็นต้นรอบไม้แรก
อ่า เออ
แต่พอเราเห็นเขาซื้อแล้วเนี่ยเราก็สามารถทำความเข้าใจนะว่าในรอบนึงเนี่ยเขากินกันกี่
เอา เออเขาคงไม่ได้มาเอาเปอร์เซ็นต์2%แล้วกลับบ้านนะ
โอ้ไม่มีหรอกคุณปิ๊กเอากันทีเป็น
เออ
100% นะ
เออ
เราก็เริ่มเห็นแล้วว่าอ๋อระยะทำกำไรเราสมมติว่าเรามองมา 100%
เออเออเออ
แต่นี่มันต้องดูจากกราฟในอดีตนะ
ต้องดูด้วยหุ้นก่อนหน้านี้เป็นอะไรยังไงมาถูกไหม
แก๊ปอะจุดเขาเรียกว่าคนเวลาทำกำไรเนี่ย
อ่า
เขาก็จะทำกำไรอยู่เท่านั้นเหมือนคุณปิ๊กชนะอะเวลาต่อยมวยแล้วชนะท่านี้ท่าไม้ตาย
อืม เออเออ
ก็จะใช้ท่านี้บ่อย
ตอนจบเอาท่านี้แหละอย่างนี้ใช่ไหมอ่า
ๆถูกไหม สมมติว่าเราเห็นแล้วโอ้โหปกติไอ้นี่ระยะทำกำไรกันทีประมาณสัก 50%
เออ50%
เวลารายใหญ่ซื้อนี่ซื้อไปจน 50% แล้วขายทิ้ง
อันนี้เราก็เห็นพฤติกรรมแล้วเนี่ย
เราก็พอจะเดาได้ว่าไอ้รอบเนี้ย
รอบนี้
มันก็มีแนวโน้ม
สักสี่ซะ50%
ก็อยู่ 50% เราก็ต้องมาดูว่าเราเข้าเนี่ยมันขึ้นมากี่เปอร์เซ็นต์แล้วถึงเข้า
อ่า
นั้นออกเราก็ออกเราเข้าทีหลังรายใหญ่
เออ
ออกก่อนรายใหญ่
อ่า
เราก็ยังได้ตังค์ถูกไหมคุณปิ๊ก
คือพูดง่ายไม่ได้กินเต็มคำแต่ก็ได้กินแบบเป็นเนื้อเป็นหนังกันอ่ะใช่ไหม
เนี่ยเหาฉลามก็เรียกเหาฉลาม
โอ
เฮ้ยเคย้โอ้โหเราเคยทำ Stock Master รุ่นหนึ่งรุ่นเหาฉลาม
นี่ไงเหาฉลามใช่
ถูกไหม
ถูกต้อง
หรือว่ารายใหญ่เข้ามาปั๊บเราเข้าก่อนรายใหญ่ไม่ค่อยได้หรอก
อืม
ถูกไหมเราต้องรู้ว่ามันต้องมีแรงซื้อซึ่งไม่ใช่แรงซื้อเราอะ <laughs> หุ้นมันถึงจะเริ่มขึ้น
มันต้องเป็นแรงซื้อที่มีเม็ดเงินที่ขนาดใหญ่พอสมควรอ่า
บางทีก็ไปเข้าระหว่างทางก็ได้
อ่า
การตบหุ้นลงมาเนี่ยถ้ามันไม่ตบแรงเกินไปเนี่ยบางทีมันเป็นการตบเพื่อลากต่อไง
ครับ อ๋อ อ้าวทั้งนั้นเนี่ยถ้าเราเป็นนักลงทุนที่ไม่ได้เป็นเงินใหญ่เนี่ยเราก็สามารถที่จะใช้ตัวเราเองเนี่ยเป็นเหาฉลาม
ใช่
ใช่ไหมดูรายใหญ่ว่าเขาจะขึ้นเขาจะลงตัวไหนอะไรอย่างไร
ใช่ใช่ อ่ะมาแต้มต่อที่สองคุณปิ๊ก
ข้อที่สองกรณี
กรนเหรอ <laughs> กรมน อะไรของคุณเนี่ย
กรณีเงินเย็นได้เปรียบ
โอ
ไอ้เงินเย็นที่ว่านี่คือยังไงต้องแบบว่าเอาไปแช่ช่องฟรีซ
้ ก็เงินญี่ปุ่นไง
โอ้ โคบังหวะ
เงินเย็นคืออย่างนี้
เออ
คุณไม่ได้ไปกู้ใครมาลงทุน
อ๋อใช้เงินเราเองเนี่ยนะ
อ้าวผมมานั่งวัดนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถามว่าไอ้เงินเยอะบางทีมันไม่ได้เย็น
เออ อืมเอาไปกู้มา
เอารายใหญ่บางทีเนี่ยสมมติจะเอาหุ้นขึ้นเนี่ยบางทีเขาไม่ใช้เงินเขาทั้งหมด
อ่า ครับ
บางทีเขาไปซื้อ block trade ยืมเงินโบรกเกอร์
โอ้ leverage เนี่ย
เขามี100 ล้านแต่เขาโอ้ไปกู้แล้วเลทเพิ่มกลายเป็นพันล้าน
ใช่ไหม อืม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 
เงินมันไม่เย็น พอเงินไม่เย็นเนี่ยไอเวลาเขาเข้าออกเนี่ยมันไม่ได้นิ่งขนาดนั้น
อ๋อ อ่ะเขามีต้นทุนนี่ถูกไหมเขาต้องเร่งต้องรีบให้ได้กำไรให้เร็วที่สุดถูกไหม
ใช่แล้วเขาติดไม่ได้
เออติดไม่ได้
เพราะ เขาใช้เงินที่มันร้อนกว่าดังนั้นถ้าเกิดเราเป็นเงินเย็นเนี่ยผมว่าตรงนี้มันเริ่มที่เข้ามาสู่ว่ารายย่อยเนี่ยอย่างผมลงทุนเนี่ยหรือคุณปิ๊กเนี่ย
อืม ครับ เออ
เราวันนี้ไม่เคยใช้มาจิ้นเลยนะ
ไม่เคยกู้เลย ใช้เงินเราตัวเองมันก็สบายใจ
ดังนั้นถามว่า เราสบายใจ
ไม่มีโอ้โหต้องคอยร้อนเรื่องดอกเบี้ยคอยร้อนว่าเฮ้ยเดี๋ยวตกมาขนาดนี้ต้องถูกคอนะอะไรเงี้ย
ซึ่งตรงนี้จริงๆมันเข้าสู่หนึ่งที่คนพูดเยอะว่าทนรวยได้เนี่ยส่วนใหญ่มันเป็นเงินเย็นคุณปิ๊ก
อืม อื
สมมติหุ้นมันขึ้นเนี่ยขึ้นไปจาก1บาทไป10บาทเนี่ย
ม ครับ
คนที่เงินร้อนเนี่ยพอถึง1บาทไป2บาทอาจจะขายแล้วไง
เป็นไปได้นะเพราะว่าเฮ้ยเขาต้องรีบทำกำไรแล้วก็เอาไปคืนเงินกู้ของเขาที่ผ่านมา
หรือไม่ขายขึ้น2 3 4 5อาจจะยังไม่ขายถูกป่ะแต่5พอย่อมา4
ครับ
3คราวนี้ขายแล้ว
ต้องไปแล้ว
พอขายเสร็จมันกลับไป4 5 6 7 8 9ก็หลุดแล้ว
อืมเพราะงั้นคนพวกนี้เนี่ยจะร้อนนะเวลาหุ้นลงเนี่ยจะอยู่ได้ไม่นานต้องรีบออกเหมือนกันอืม
ถูกไหม ใช่ดังนั้นถ้าเกิดเราสามารถ ใช้เงินเย็นเนี่ยคือพูดง่ายไม่ต้องโลภมากอ่ะ
เออเออ
ก็เล่นมันด้วยเงินของเรานี่แหละ
ครับ
อันนี้คือความได้เปรียบ
อื
ซึ่งผมว่าทุกคนทำได้เพราะทุกคนมีเงินเย็น
ม ทำได้ ถูกต้อง
ถูกไหม
5 บาท10 บาทก็ว่าไป
<laughs> น้อยไป
ข้อที่สามกรณีเงินเล็กได้เปรียบเฮ้ยเงินเล็กมันมีโอกาสได้เปรียบด้วยเหรอคุณแพทไอ้เงินใหญ่เนี่ยพอเข้าใจได้
เฮ้ยอย่างนี้
อ่า
คือเงินเล็กเนี่ยคุณซื้อหุ้นคุณเคยซื้อหุ้นแล้วหุ้นขึ้นไหม
โอ้มันก็นานๆทีก็มีบ้าง
มันน้อยเอางี้
น้อยมานานๆที
นานๆไม่ส่วนใหญ่อะเราซื้อคุณซื้อให้ตายเลย
เออ เออ
หุ้นมันก็ไม่ขึ้น
ทุก
สมมติคุณไปเจอหุ้นวันนี้คุณบอก AOT โอ้โหราคาถูกมากเลย
เออ
คุณเอาเงินทั้งหมดของคุณเนี่ยซื้อ AOT เลยมันจะขึ้นไหม
โอ้โห ไม่มีทาง
ช่องละประมาณ500 ล้านเลย มันไม่มีทางขึ้นเนี่ย
ไม่มีทางอ่ะเออ
แล้วเวลาคุณขายเนี่ยหุ้นมันลงไหม
โอ้โห เป็นประจำ
ไม่กำลังจะบอกว่า
เออ
คุณสามารถคือรายใหญ่เนี่ย คนอื่นสามารถอ่านพฤติกรรมของเขาเนี่ยอ่านพฤติกรรมเจ้ามือเนี่ย
อืม
จากกราฟหุ้นแล้ว
อืม
เราถึงเรียนรู้จากฉลามได้แต่ฉลามเรียนรู้จากเราไม่ได้
เออ โอ้
เพราะเราอาจจะเจ๊งโดยไร้ร่องรอยก็ได้ถูกป่ะ <laughs> ไม่แต่ในมุม
อันนี้หมูหนุ่มมันเมาเนี่ยฮะไม่มีใครตามเราได้ฮะ
ไม่มีใครรู้เลยว่า
เออ
อ้าวตลาดยังขึ้นอยู่มึงเจ๊งได้ไง มีไหมเยอะไหมเยอะ
โอ้โหไม่น้อยล่ะ
คือกำลังจะบอกว่า
ไม่มีใครเขียนเป็นตำราให้อ่านด้วยนะเนี่ย
ไม่โอ้โหก็เนี่ยผมพยายามอธิบายให้ฟังว่าคุณสามารถรวยแบบไร้ร่องรอยก็ได้
เออ เออ
อย่าเจ๊งอย่างไร้ร่องรอยแล้วกัน
เออ
<laughs> ก็เนี่ยอันเนี้ยเงินเล็กก็ได้เปรียบ
ครับ
นั้นคุณสังเกตไหมพวกเงินเล็กเนี่ยบางทีถ้าคุณจับทางถูกเนี่ยบางทีคุณทำพอร์ตได้
อืม
เร็วโตกว่า fund manager อีก
อืม เพราะคุณ flexible มากกว่านะถูกไหม
ใช่ก็อย่างเห็นพวกรายใหญ่ที่สร้างตัวมานะผมเห็นเนี่ยเขาสามารถหมุนหุ้นให้อยู่ในขาขึ้น
ครับ
ได้ตลอดพูดง่ายๆ
อืมเปลี่ยนตัวเปลี่ยนอะไรไป
แต่พอคุณเงินเยอะปั๊บเนี่ยคุณซื้อแล้วคุณซื้อปั๊บหุ้นมันขึ้นมันแพงขึ้นแต่พอคุณขายปั๊บหุ้นมันลงอย่างเงี้ย
อ่า
คุณไม่สามารถย้ายอะไรได้ง่ายๆไงเคลื่อนตัวช้าว่างั้นเถอะ
เอออ่าอ่าพอเงินใหญ่แล้วขยับทีเนี่ยโอ้โหมันกระทบกระเทือนนะถูกไหม
ใช่แต่นี่คือความได้เปรียบของคุณคือถ้าคุณหาจังหวะอย่างเงี้ยคุณสามารถแบบเฮ้ยไร้ร่องรอยกำไรแบบที่รายใหญ่แบบโหยังติดหุ้นนั้นอยู่เลยอ่ะ
อืม อืมอืมอืม
ถูกไหม รายใหญ่จะออกต้องใช้ volume พันล้านวันนั้น volume มีอยู่10 ล้านเขาจะออกไงเขาออกไม่ได้
เออเขาก็ต้องทนไปอยู่อย่างนั้นน่ะ
แต่ฉันออกได้เลยฟึบ
เออปุ๊บเรียบร้อยใช่ไหมเรียบร้อย
เจ๊งแบบไร้ร่องรอย <laughs> นะครับก็คือ
เออเออสับดีไว้
นี่คือความได้เปรียบเนาะซึ่งเราต้องดูว่าเราได้เปรียบตรงไหนผมว่าข้อ2ข้อ3เนี่ย
อ่า ครับ
ทุกคนเนี่ยสามารถฝึกฝนและทำกำไรได้
อ่านะครับ
นะครับนี่คือ Bualuang Wealthcast Podcast สำหรับนักลงทุนเช่นคุณครับ